ดังแล้ว ดังอีก เร็ว ครับผม
ม่อนเอาต้นสับปะรดโยนให้เขากินหน่อยดิเขาจะกินไหมเดี๋ยวจะแกล้งม่อนหน่อยไปแป๊บหนึ่ง
ฮะ เอ๊ะต้นสับปะรดหมด
ต้นสับปะรดหมด
ครับผม
ต้นสับปะรดก็ไม่มี
ก็ย่าหมดแล้วขอบคุณคุณแม่พนาด้วยครับผม
เออ แปลงหญ้าก็หมดโอ้โห
หมดทุกอย่างหมดเลย
หมดทุกอย่างหมดเลยนะต้องกินหญ้าอ่อนอย่างเดียวฮะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกสี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่
แล้วแล้วไอ้ที่สิบแปดมาที่บูมไว้ที่บ้านเหรอ
ยังเดี๋ยวเอาที่อันนี้ก่อน
อีกครับนะเร็ว
เจ็ดสิบบวกสี่สิบห้า
อีกครับผม
คูณสอง
เดี๋ยวอะไรอีก
ครับ
เจ็ดสิบ
อย่างหมดเลยครับทุกอย่างหมดเลยครับ
บวกสี่สิบห้า
บวกสี่สิบห้า
มี
คูณสอง
บวกสี่สิบห้าคู่ใช่ไหม
อ่า
คูณสองสองสามศูนย์
บวกสิบแปด
บวกสิบแปด โอ้ย่าเหลือเยอะนะ สองสี่แปดใช่ไหม แม่ย่าสองสี่แปด ย่ายังเหลือสองร้อยสี่สิบแปด
ยังไม่รวมคุณแม่ เอฟ ซี ให้บ้านคนที่สอง
ไม่มีคุณแม่พนาก็ไม่มีเลยครับ ต้องต้องเล่มเอาแถวนี้แหละ
แปลงหญ้าก็หมดต้นสับปะรดก็หมด
หมดทุกอย่างครับ หมดเต้นนะเลมอนโยกหัวให้ดูหน่อยโยกโยกหน่อยโบกโบกคุณแม่แล้ว โบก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  ครับขอยาเพิ่มก็ได้ครับ
ขอยาให้ม่อนม่อนได้ค่ะคุณแม่
โบกแล้วเต้นแล้วนะ โบกโบกโบกหน่อยโบกโบก
จ้าแม่ช่วยจ้ะแม่สองสี่แปด ไม่น้อยนะนี่ <laughs> คิดว่าจะหมดแล้ว ไม่น้อยเลยนะเนี่ยสองสี่แปด
เต้นหน่อยเต้นหน่อยแล้ว
บูมลบ บ้านอันนั้นยัง
ยัง
วันดี
เต้นหน่อยเต้นหน่อยโบก
ยี่สิบสี่ ก็จะเหลือสองสองสี่ถูกไหม เหลือสองสองสี่ ที่อยุธยาใช่ไหมแม่ที่อยุธยาใช่ไหมเดินเดินแล้วยกขา ลบวันดียี่สิบสี่ก็จะเหลือสองสองสี่
โบกเลยโบกเลยมันเลยโบกโบกคุณแม่หน่อยเลยโบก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 ทางนี้เลยโบกโบก
เมตตายาม่อนม่อนเพิ่มเติมได้ครับ
ไหน โบกเลย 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 โบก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 โอ้ยอยู่ข้างเลยเฮ้ย
อืมอืม
โบกโบกเลยโบกเสียงด้วยแมน โอ้ยยกขาให้ดูขึ้นสูง ครับแม่ขอบ่คุณครับ
ไม ให้ใหม่ยี่สิบสี่จะได้เหลือสองร้อยเป๊ะเบอร์โอเคน้องใหม่ยี่สิบสี่ สองร้อยมาเด้อท่านไหนจะปิดสองร้อย
เต้นเลยเต้นเต้นเลยเลย
หลักสองมันก็ยังเยอะอยู่นะ
เต้นเลย โบกโบก
อ่าอยู่กับมันสักห้านาทีเผื่อได้หญ้านะคะเพิ่มเติม
โบกเลยมันเลย โบกสูง โบกเลย
ต้นสับปะรดก็หมดแปลงหญ้าก็ไม่มีแล้วนะคะ
ขอย่าหน่อยเร็ว โบกโบก
เดี๋ยวค่ำๆจะเหงากันบื้อ
เต้นเร็ว
ปิดให้อุ่นใจก่อนเถอะแม่ แม่หาปิ่นให้อุ่นใจก่อนเถอะ
เต้นหน่อย โบกเร็วหัวเต้นหน่อยเร็ว
เออโบกโบกโบกนะนะ
พูดถึง
อืม
ทำหน่อยเดินได้ เร็ว ทำเร็ว
เพิ่มเติมได้จ้า
พูดถูก
อีดูม่อนม่อนได้นะคะแม่จ๋า
เต้นหน่อยเร็ว
อีดูผมหน่อยครับผมเพิ่มเติมได้ครับ
พูดถูก
ยายังเหลือที่สองร้อยมัดนะคะ
เต้นไปดิ ไปเลย
เสียงหน่อยม่อนเสียงหน่อยสั่งได้ทุกอย่าง
ไปเลย ไปเลยเต้นเลย
อืม
ขอยานะครับ ดูดู ดีครับ ยาหมดแล้ว เต้นเลย ไหน เต้นหน่อย ครับเร็วครับขอยาหน่อย ดูดูดูเร็ว
แม่พระออนจ๋า
ดูดู
มันม่อนไม่มีต้นสับปะรดแล้วไม่มีแปลงหญ้าแล้วนะ
เต้นหน่อยเร็ว
เอ็นดูหนุ่มหล่อด้วยนะคะ
เต้นเร็ว หัวทางนี้เร็วหัวเร็วเร็ว
เหมือนควันแบบ
เต้น
ไปลองปุ๊บเขาก็ฉี่อะไรประมาณนี้เลยไหม
หัวโดด
เหมือนพอลองปุ๊บฉี่ก็จะออก
หัวเร็วบนดู หัวโยกเลย หัวโบกโยกเลย
กินทั้งวันได้เลยบอกอยู่นั่นแหละ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดินมา
มาโยนหญ้าให้เยอะๆมาโยนหญ้าให้หน่อยเถอะ
ขอย่าหน่อยจ้าขอย่าหน่อย มาเร็ว กลับเร็ว กลับหน่อย บนสูงเต้นหน่อย
อืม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 
บนสูง สูง กลับหน่อยเร็ว แตนหน่อย ดึงแรง เร็วบนสูง
ไปต่อนะคะ
เต้นหน่อยเร็ว แตนหน่อย
ใช่ค่ะคุณแม่พักตรงนี้เนี่ยบ้านเขาเนี่ย
มาเร็ว
เขาก็นอนเฝ้า
ดึงแรง
พวกช้างก็นอนกันอย่างนี้แหละนอนเฝ้ามันๆนะ
บนสูง สูง
ใช่ค่ะคุณแม่นอนเฝ้าช้าง
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
นอนเฝ้าลูกชายตรงนี้เลย
เต้นหน่อยเร็ว
เปิดเปิดกระจกได้ไหมมาดู
เต้นหน่อยเร็วโบกเข้ามาวิ่งมา
บ้าน
วิ่งได้
อืม
โบกเดี๋ยว
อย่าเห็นอยู่ นี่นะบ้านหนุ่มโสด
ขออนุญาตนะครับ
อยู่กันอย่างนี้แหละ
ครับคุณแม่อยู่
เสือปืนหมอนใบ
เต้นหน่อยเร็ว ครับมาแล้ว หมดแล้วนะ
วิธีชายชน
ครับมาเร็ว
อยู่กันง่ายๆนะ
ครับมาเร็ว ครับเร็ว
พ่อก็สั่งอยู่อย่างนั้นแหละไหม
ไหน
ป้าไปต่อ พ่อก็สั่งเหลือเกินม่อนบอก ไปแล้วนะคะ ป้าแม่ พ่อก็ขับอยู่นั่นแหละ ม่อนบอกผมจะกิน พ่อก็สั่งบ่อยนะคะม่อนบอกผมจะกินครับ ไปแล้วนะม่อนเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่